สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวมนะคะ2ตัวล่างนะคะแบบชนเด่น 100% นะคะเทียบชน12สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะแต้มรวม2ตัวล่างน่ะจริงๆแล้วแอดมีลงไปให้แล้วนะคะเป็นสูตรที่เข้างวดที่แล้วนะคะเทียบชนนะคะ40นะคะ งวดที่แล้วเนี่ย เข้ามาที่แต้ม4นะคะออก31นะคะในงวดนี้เนี่ย เป็นแบบ4สูตรเก่าเนี่ย เราได้นะคะแต้มชนนะคะที่แต้ม3กับแต้ม8แต้ม8ติดดับนะคะแต่ว่ายังให้เด่นอยู่นะคะส่วนแต้มรองคือแต้ม1กับแต้ม6นะคะถ้าเพื่อนๆชอบสูตรเก่าก็เลือกอันนี้นะคะแต่ว่าที่แอดทำ เป็น แต้มแบบ8ตัวนะคะขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าแอดอยากจะถ้าเป็นงวดต่อไปเลยเนี่ยแอดจะทำนะคะเป็นแบบ8ตัวนะคะแล้วก็เอามาเทียบชนนะคะ12สูตรนะ ให้เป็นนะคะแบบชน 100% นะคะเพราะว่าแอดมองว่านะตัวเลขเยอะเนี่ยเวลาที่เราเอามาเทียบชนเนี่ยโอกาสที่จะหลุดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสนะคะที่น้อยกว่านะคะสูตรที่ตัวเลขน้อยตัวนะคะแต่ว่าเราเลือกตัวที่ ชน 100% นะคะแล้วก็เรามามองนะคะตัวรองเนี่ยเป็นตัวที่รองมานะคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ12สูตรเนี่ยแอดจะ ทำสูตรให้เพื่อนๆดูนะคะทั้งหมด6สูตรนะคะส่วนงวดหน้าเนี่ยถ้ายังเข้า12สูตรเหมือนเดิมหรือว่า ยังไงเข้า10สูตร11สูตรประมาณนี้นะคะก็จะ ใช้สูตรที่เหลือนะคะมาคำนวณให้เพื่อนๆดูนะคะในงวดนี้เนี่ยจะทำให้ดูนะคะ6สูตรแรกก่อนนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้นะคะหลัก หมื่นหลักพัน2ครั้งร้อยบน10บน2ครั้ง10ล่าง5ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้าย ครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักนั้นมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ1บวก6เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8นะคะ8เสร็จแล้วนับเรียงตัวไปเลยนะคะ8 9 0 1 2 3 4 5นะคะเราจะได้แต้มรวม2ตัวล่างในสูตรที่1นะคะแต้ม8 9 0 1 2 3 4 5สูตรที่2นะคะอันนี้ไม่น่าจะใช่สูตรที่2นะอันนี้น่าจะเป็น6 7แบบนั้นนะคะสูตรที่7 เพราะว่าที่แอดทำมาเนี่ยแอดเริ่ม เขียนสูตรตั้งแต่สูตรที่1 2 3 4 5 6อันนี้7นะคะสูตรที่7ตอนนี้นะคะเริ่มสูตรที่7มานะคะอันนี้ก็จะเป็น8แบบนี้นะสูตรที่8เราใช้หลักแสนหลัก หมื่น10บนหน่วยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้า ครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2แล้วบวกข้างที่3 5บวก1เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0ฮะอันนี้เป็นนับเรียงตัวเหมือนกันฮะ0 1 2 3 4 5 6 7นะคะเด่นที่แต้ม0 1 2 3 4 5 6 7ฮะ สูตรที่3นะคะเราใช้หลักหมื่นหน่วยบน3ครั้ง10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 1บวก2เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก6นะเท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9ได้ที่แต้ม1 2 3 4 5 6 7 9ต่อไปนะเรามาดูสูตรที่10นะ หลักแสน2ครั้งร้อยบน10บน4ครั้ง10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 6ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1 0บวก5เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก1นะคะเท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้แต้มรวม2ตัวล่างนะคะในสูตรที่10นะคะ2 3 4 5 6 7 9 0สูตรที่11นะคะใช้หลักแสน2ครั้งร้อยบน10บน4ครั้ง10ล่าง10หน้าครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3 0บวก5เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก3 เท่ากับ0นะคะเสร็จแล้วนับเรียงตัวเลยนะคะ0 1 2 3 4 5 6 7นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ถูกแล้วนะคะเราจะได้นะคะแต้มรวม2ตัวล่างนะคะในสูตรที่11นะคะ0 1 2 3 4 5 6 7นะคะ สูตรที่12นะคะหลักแสน2ครั้งร้อยบน10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่8 0บวก5เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก6 8บวก6เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้นะคะแต้มรวม2ตัวล่างในสูตรที่12นะคะแต้ม2 3 4 5 6 7 9 0นะคะอันนี้เนี่ยคือ60นะคะที่แอดลงให้นะคะ จากตรงนี้นะคะ เพื่อนๆแคปนะคะจากตรงนี้มานะคะที่ทำสูตรให้นะเสร็จแล้วงวดหน้าเนี่ยถ้าสูตรยังเข้านะคะจะมาทำนะคะ6สูตรแรกให้ดูนะคะส่วนสถิติของเขาเนี่ยปิ้นมา50งวดนะคะแต่ว่าเดินมาแล้วนะคะ105งวดขึ้นไปนะคะฉะนั้นนะคะเรามาลุ้นกันในงวดนี้นะคะเรามาดูนะคะตัวชนเด่นนะคะ เราจะเลือกตัวที่ชนเด่น 100% นะคะเริ่มจาก0นะคะ0มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ0มี10สูตร1มี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ1มี8สูตร2มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 2มี12สูตร3มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ3มี12สูตรนะคะ4มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะคะ4มี11สูตร5มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 5มี9สูตร6มี1 2 3 4 5 6 7 8 6มี8สูตร7มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 7มี9สูตร8มี1 2 3 4 5 6 7 7 7 7 7มี7สูตรนะคะ9มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9มี10สูตรนะคะตัวที่ชนนะคะ ชนเด่นนะคะ 100% 12 สูตรนะคะก็คือ2 3 2กับ3นะคะส่วนตัวรองนะคะก็คือ4นะคะ ชนกัน นะคะที่11สูตรนะคะส่วนในอันนี้เนี่ยเราจะยึดนะคะที่ตัวรองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันยึดที่ตัวชน 100% นะคะขอโทษค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยใน คลิปนี้นะคะ สูตรเก่าของเราชนที่3กับ8นะคะ3เนี่ยมีชนนะคะเด่น 100% นะคะส่วน8เนี่ยมีแค่7สูตรนะคะในนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบแต้ม8นะคะเพื่อนเลือกเอานะชอบสูตรเก่าเลือกสูตรเก่านะถ้าชอบสูตรแบบ8ตัวก็เลือกสูตรแบบ8ตัวนะคะฉะนั้นตัวที่เด่นที่สุดนะคะใน100%นี้ก็จะเป็น3นะคะส่วนเรามาดูนะคะ2นะคะ2ชนที่12สูตรนะคะ2ในนี้เนี่ยสูตรเก่าของเรานะคะมีชน3สูตรนะคะแต่ว่า2เนี่ยเขาติดนะคะติดแต้ม ดับไหมเดี๋ยวแอดดูก่อนนะ2เนี่ยเขาติดแต้มดับนะคะแต่ว่าแอดเนี่ย ยังชอบ2อยู่นะคะแต้ม2นะคะในงวดนี้เนี่ยใจเนี่ยถ้าตามสูตรเนี่ยที่เป็นสูตร แต้มรวม2ตัวล่างแบบคู่คี่นะคะในงวดนี้เนี่ยเขาได้ที่แต้มคู่นะคะฉะนั้นแอดมองว่าแต้ม2เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมานะคะเพราะว่าสูตร บางสูตรเนี่ยมันก็สวนทางกันนะคะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมาได้ทั้งนั้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ยแอดก็จะให้สรุปแบบนี้นะคะแต้มรวม2ตัวล่างนะคะชนเด่น 100% เนี่ยแอดเลือกนะคะที่แต้ม3นะคะส่วน2เนี่ยชนเด่น 100% เหมือนกันนะคะเอามาเป็นแต้มรองนะคะเพราะว่าติดแต้มดับนะคะ3จะมี0 3 2 1 4 9 8 5 6 7แต้ม2จะมี0 2 1 1 3 9 4 8 5 7 6 6นะคะแต้ม3นะคะ คือแต้มเด่นนะคะ ส่วน3เนี่ยแอดชอบนะคะชอบส่วนตัวในงวดนี้นะคะก็จะมีคู่ชุดนะคะ0 3 2 1นะคะชอบคู่ชุดนี้นะคะส่วนแต้ม2เนี่ย แอดมองว่านะคะ0 2มาได้นะคะ1 1มาได้นะคะแล้วก็3 9นะคะชุดนี้นะคะสามารถมาได้นะคะในแต้ม2นะคะส่วนเพื่อนๆนะคะชอบแต้มไหนนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะชอบแบบ8ตัวชน 100% ก็เลือกสูตรนี้ไปนะคะถ้าชอบแบบ4สูตรเก่านะคะก็เลือกแต้มชุดนี้ไปนะคะบางคนอาจจะบอกว่าทั้งแต้มเด่นแต้มรองก็หลายตัวนะฉะนั้นในสูตรนี้เนี่ยให้ยึดตัวที่ชน 100% นะคะคือแต้ม3กับแต้ม2โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปมองแต้มดับนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ต้นทุนน้อยอยากจะเลือกแค่แต้มเดียวที่จะตัดสินใจในงวดนี้นะคะก็แต้ม3นะคะเพราะว่าแต้ม3เนี่ยชนทั้งนะคะ2สูตรนะคะก็คือสูตรแบบ8ตัวนะคะแบบตัวเก่านะคะแล้วก็ไม่ติดแต้มดับนะคะอันนี้คือการวิเคราะห์ของแอดนะคะส่วนเพื่อนๆน่ะจะชอบ ตามที่แอดวิเคราะห์ไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆต้องตัดสินใจเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ